ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมนะครับสิ่ง ปลูกสร้างนะครับธุรกิจโรงแรมที่อยู่ในระดับเรียกว่าห้าหรือหกดาวอะไรก็แต่นะครับโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในเรื่องของ ศูนย์กลางที่เป็นเมืองของการท่องเที่ยวระดับโลกด้วยแล้วแล้วก็อย่างเช่นที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับนาทีนี้ก็ลุกลามใหญ่โตไปจนกระทั่งถึงธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมรีสอร์ทระดับหรูหราจะห้าดาวหกดาวขึ้นแถมที่พักนะฮะห้องพักเนี่ยก็ตั้งอยู่บนหน้าผามองลงมาเห็นเวิ้งของทะเลอันดามันสวยสดงดงามแต่นาทีนี้เองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า และมาถึงนาทีนี้รายได้ก็ไม่มีจนกระทั่งไม่มีนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องขอขยายเวลาและงดการจ่ายค่าเช่าให้กับกองทรัสต์ที่บริหาร อสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจประเภทนี้แล้วนะครับ เรื่องนี้นี่นะครับก็คือบริษัทชาญอิสระ REIT Management จำกัด คือถ้ามีคำว่า REIT นะรอเรือสระอีทอทหารนี่เป็นภาษาไทยมาจากภาษาอังกฤษคือ อาร์ อี ไอ ที REIT เนี่ยนะครับก็เป็นองค์กรนะครับหรือเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเข้าไปบริหารอสังหาริมทรัพย์ที่ ให้ผลตอบแทนกลับมาให้กับทางด้านของผู้ถือหุ้นหรือผู้ที่ลงทุนในกองรีทพวกนี้นะครับพักหลังๆนี่เราจะเห็นครับนะฮะว่าอสังหาริมทรัพย์พอเติบโตไปถึงจุดหนึ่งในแง่ของ developer หรือผู้พัฒนาโครงการก็มักจะเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นเพื่อระดมทุนแล้วก็ไปทำโครงการขยายต่อแต่ในพักหลังเนี่ยเราก็จะพบว่าเมื่อมันมีโครงการอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมากมายแนวคิดก็เคยมีการจัดตั้งนิติบุคคลที่เรียกว่ากองรีทขึ้นมาซึ่งรีทตัวนี้ก็จะเข้าไปบริหาร ให้ผลตอบแทนกับคนที่มาซื้อหุ้นของกองรีทโดยกองรีทก็จะไปดูว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์ไหนที่มีรายได้สม่ำเสมอเป็นเสือนอนกินหรือ passive income ก็จะเข้าไปลงทุนตรงนั้นนะครับแนวคิดพวกนี้ก็จะมีการตั้งกองรีทเพื่อไปบริหารจัดการกับธุรกิจที่คาดว่าเงินจะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจที่เรียกว่า hospitality หรือ hotel hospitality โดยเฉพาะมองเห็นว่าเมืองไทยเป็นตลาดที่พึ่งพาของนักลงทุนต่างประเทศและนักตลาดท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลกแต่พอโควิดมันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างช็อตแอนด์ช็อกไปหมดจนในที่สุดทำให้บริษัทชาญอิสระ REIT Management จำกัดเนี่ยนะครับต้องทำหนังสือเป็นทางการแจ้งไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เพราะว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถูกไหมฮะ การแจ้งไปตรงนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่า คือ REIT เนี่ยเขาเป็นบริษัท นะเป็นบริษัทเป็นผู้จัดการกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โรงแรมศรีพันวาที่ภูเก็ตนะครับก็ได้รับหนังสือครับจากบริษัทศรีพันวา Management จำกัดก็คือเป็นบริษัทที่บริการโรงแรมนี่แหละส่งมาให้กับกองรีทของศรีของศรีพันวาเนี่ยนะฮะก็บอกว่าตอนนี้นี่นะครับนะฮะ อยากจะให้กอง Trust REIT เนี่ยนะฮะให้ความช่วยเหลือกับธุรกิจโรงแรมศรีพันวาโดยการขยายระยะเวลาการเช่าค่างวดเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมกุมภามีนา มิถุนากรกฎาคมสี่เดือนเนี่ยนะครับจากการกำหนดค่าชำระค่าเช่าเดิมของแต่ละงวดออกไปอีกหกเดือน และผ่อนผันหรืองดเว้นการชำระค่าเช่างวดเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมทำไมต้องผ่อนผันยกเลิกสองเดือนเพราะเป็นเดือนที่เจอการปิดล็อกดาวน์นะครับ โดยผู้จัดการกองทรัสต์และทรัสตีก็พิจารณาเห็นสมควรตามรายละเอียดที่ขอระยะเวลานะฮะชำระค่าเช่างวดกุมภามีนามิถุนาและกรกฎาคมหกสามเลื่อนออกไปนะครับซึ่งเรื่องนี้อันนี้คือในแง่ของ บรรทัดหรือประโยคภาษาเขียนที่ต้องแจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์แต่ถ้าบอกว่าเป็นภาษาพูดแล้วเราก็ท่านผู้ชมครับนั่นก็หมายความว่าโรงแรมไม่มีคนเข้าพัก ตลาดซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่มีคนมา ทัวริสต์ไม่มีเข้าประเทศไทยเพราะยังอยู่ในช่วงของการใช้มาตรการปิดน่านฟ้า ตลาดการท่องเที่ยวที่เป็นระดับหรูหราขึ้นบน จะบอกว่าล่มสลายก็ไม่เชิงแต่หายหดไปเลยเพราะไม่มีกำลังซื้อเข้านะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้แม้แต่รายได้ที่จะเข้ามาในตัวโรงแรมและทำให้เกิดการจูงใจในการลงทุนในธุรกิจประเภทกองรีทก็หดหายลงไปด้วยนะครับซึ่งมันก็สะท้อนได้ชัดเจนนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทโรงแรมรีสอร์ท โฮสเทล ไม่ว่าคุณจะจับกลุ่มในระดับไหนก็แล้วแต่เนื่องจากว่าพึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เสี่ยงสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเกิดกับสภาวะอย่างนี้ย่อมทำให้รายได้ไม่เข้าสู่โรงแรมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้จะมีสภาวะการดึงหรือมีสายป่านดึงได้ยาวนานขนาดไหนนั่นก็จะส่งผลกระทบไปถึงเรื่องของการให้ผลตอบแทนต่อนักลงทุนในประเภทของประเภทกองรีทอสังหาริมทรัพย์ที่พุ่งเป้าไปที่โรงแรมและรีสอร์ทไม่ว่าจะเป็นระดับกลางขึ้นหรูก็ตามดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับโควิดนั้นกระทบทุกส่วนจริงๆครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่แม้แต่โรงแรมศรีพันวาที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะก็จำเป็นต้องทำหนังสือขอขยายระยะเวลาและงดการจ่ายค่าเช่าเข้ากองทรัสต์ที่ดูแลบริหารของโรงแรมศรีพันวานะฮะก็ครับ นาทีนี้ก็ต้องกลับมาดูกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการบริหารจัดการธุรกิจแล้วก็สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะนาทีนี้เราพึ่งเงินจากต่างประเทศกันมาเยอะจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ